ครับปีนี้ งานวิ่งบุรีรัมย์ ตอนนี้เย็นวันที่ 19นะครับ ก็เริ่ม ยังไม่ค่ำ ไฟก็เริ่มละ ถ้าค่ำกว่านี้สักนิดหนึ่งก็จะมีแสงไฟ สวยงามครับ วิ่งในคืนที่ 21 มกราคม ปีนี้จัด รู้สึกว่าอากาศหนาว อากาศเย็นด้วยนะครับเย็นสบายวิ่งกลางคืน เป็นการวิ่งมาราธอนกลางคืน มีไม่กี่แห่งในโลกนี้ หนึ่งในนั้นก็บุรีรัมย์ครับ เจอแสงแดดพอดีเลย แดดจ้ามาก ครับนี่เข้าสู่สนาม ช้างสเตเดียม อยู่ด้านขวามือครับ นี่คือสนามช้าง บรรยากาศถ้ากลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็จะสวยงามมากกว่านี้ นะครับ งานเตรียมพรึบทั้ง อัฒจันทร์ด้านข้าง แสงสีเสียง สวยงามครับนี่ขนาดจะไม่ค่ำนะครับ นี่ สถานที่เริ่มจุดสตาร์ทแล้วก็ จุดเส้นชัย อันนี้ก็ อีกเส้นหนึ่งที่เป็นเส้นที่วิ่ง ของระยะทาง 10 เมตร 21 เมตรนะครับ 42 เมตรไม่ใช่ 42 เมตร กิโลเมตรนะครับ 10 กิโลเมตร 20 กิโลเมตร 42 กิโลเมตรเส้นทางเนี่ยวิ่งไปฝั่งนี้ละ อันนี้ไฟยังไม่ได้เปิด สักพักก็น่าจะเปิด อันนี้ก็เป็นวัดที่ ทดสอบ ตอนนี้กลางคืนที่ ตรงเส้นทาง อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก กลางคืนก็จะสวย ตอนนี้ มีแสง สี ด้านข้างนี้เป็นจุดพักนักกีฬา ที่จะมีน้ำไว้บริการ ปีก่อนๆผมก็วิ่งครับแต่ปีนี้ ลงทะเบียนไม่ทัน มีจุดต่างๆที่ มี จุดกองเชียร์นะครับมีสนามเชียร์ตรงนี้ฝั่งซ้ายมือ